การสูญพันธุ์ครั้งที่หก คำคำนี้คุณจะได้ยินบ่อยครั้งขึ้น จากคำที่เคยกระจุกตัวในวงแคบของกลุ่มนักนิยมธรรมชาติและความหลากหลายทางสายพันธุ์ แต่ในระยะต่อไปมันจะกลายเป็นคำที่กระแสสังคมหลักจะได้ยินจนคุ้นหู ฟังดูราวกับหนังล้างโลก แต่ในความเป็นจริงแล้ว หายนะของสรรพชีวิตทุกชนิดบนโลก ได้เริ่มขึ้นมาแล้วสักพักหนึ่ง โลกเป็นบ้านให้กับสรรพชีวิตมานานกว่า สามจุดห้า พันล้านปี แต่โลกก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่มั่นคง มีหายนะที่เกิดขึ้นจากฝีมือของธรรมชาติ ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตครั้งมหึมามาแล้วถึง ห้า ครั้ง ในตลอด ห้าร้อย ล้านปีที่ผ่านมา และแต่ละครั้งก็จะกวาดล้างสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตราว ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจากโลก ดังสัจธรรมของธรรมชาติที่จุดจบของชีวิตหนึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของอีกหลายชีวิต ที่แตกหน่อแผ่กิ่งก้านสาขาในช่วงเปลี่ยนผ่าน ผลัดมือผู้ครอบครองโลกไปไม่รู้จบ แต่มันแย่ตรงที่การสูญพันธุ์ครั้งที่หกมาเร็วเกินไป พวกเราทุกคนในฐานะมนุษย์ล้วนสร้างปัจจัยเร่งให้เกิดหายนะก่อนกำหนด มนุษย์จำเป็นต้องศึกษาบทเรียนจากอดีตที่ผ่านมา เพราะมันเป็นวัฏจักรของธรรมชาติที่จะวนเวียนหมุนวนเป็นวงกลม เป็นกงล้อของประวัติศาสตร์ หากเราไม่ต้องการสูญพันธุ์เช่นเดียวกับสัตว์อื่นๆที่เคยครองโลกมาก่อนหน้าเรา เราจำเป็นต้องศึกษาประวัติศาสตร์ของโลก ศึกษาบทเรียนที่เคยเกิดขึ้น และเตรียมพร้อมรับมือเอาชนะกับวัฏจักรของธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์ชี้ภาวะโลกร้อนในยุคโบราณ เป็นสาเหตุสำคัญให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ ทีมนักวิจัยในสหรัฐพบหลักฐานว่าภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ในยุคโบราณ กับเหตุการณ์ลูกอุกกาบาตพุ่งชนโลกมีส่วนทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ ไดโนเสาร์ครองโลกนานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปี เทียบกับมนุษย์ที่ครองโลกได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านปีเท่านั้นเอง แต่เมื่อ หกสิบหก ล้านปีที่แล้ว ในช่วงปลายของยุคครีเทเชียส ไดโนเสาร์ได้สาบสูญไปจากโลก การสาบสูญของไดโนเสาร์เกิดขึ้นภายหลังจากอุบัติการณ์ที่สร้างความเสียหายร้ายแรงสองเหตุการณ์ อย่างแรกคือ การระเบิดครั้งใหญ่ของภูเขาไฟเดคแคนแทรปส์ ซึ่งเป็นเทือกเขาที่ปัจจุบันกลายเป็นประเทศอินเดีย ภูเขาไฟระเบิดครั้งนั้นปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สซัลเฟอร์ออกมาปริมาณมหาศาลในระดับที่เป็นอันตรายสู่ชั้นบรรยากาศโลก และอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ปีต่อมา ลูกอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่มีความกว้างถึง สิบสอง กิโลเมตร พุ่งเข้าชนโลกที่ชายฝั่งของประเทศเม็กซิโก ทำให้เกิดเมฆฝุ่นและหินขนาดใหญ่บดบังแสงอาทิตย์ไม่ให้ส่องลงมายังผิวโลก บรรดานักวิทยาศาสตร์ต่างถกเถียงกันมานานหลายสิบปีแล้วว่าเหตุการณ์ใดในสองเหตุการณ์ดังกล่าวที่เป็นมหันตภัยแก่ไดโนเสาร์มากกว่ากันจนทำให้สูญพันธุ์ไป แต่หากไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มายืนยัน การถกเถียงกันก็จะยังเป็นเพียงแค่แนวความคิดทางทฤษฎีเท่านั้น จนมาถึงยุคปัจจุบันมีการค้นพบซากฟอสซิลชิ้นเล็กๆของหอยนางรมบนเกาะในมหาสมุทรแอนตาร์กติกาที่ใกล้กับใต้สุดของทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งอาจจะช่วยให้คำตอบแก่ทฤษฎีที่กำลังถกเถียงกันอยู่นี้ บรรดานักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานมากมาย จากทั้งเหตุภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ กับหลักฐานลูกอุกกาบาตพุ่งชนโลก อย่างไรก็ตาม เนื่องจากสองเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดห่างกันเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น ปี ทำให้ชั้นหินสั่งสมของซากพืชซากสัตว์จากทั้งสองเหตุการณ์มีความใกล้เคียงกันมาก ทำให้ยากแก่การแยกว่าอะไรเป็นผลสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ แต่เซรีนา เพเทอร์สัน ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาวะอากาศโลกในยุคโบราณ แห่งมหาวิทยาลัยมิชิแกน กล่าวกับผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ว่า ที่เกาะเซมัว พบว่าชั้นหินสั่งสมซากพืชซากสัตว์จากเหตุการณ์สองครั้งแยกอยู่ห่างกันเป็นระยะทาง สี่สิบ เมตร ช่วยให้ทีมงานสามารถแยกแยะผลกระทบต่อสภาวะทางอากาศของทั้งสองเหตุการณ์ออกจากกันได้ แอนเดรีย ดูตัน นักธรณีวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยฟลอริดา กล่าวว่า จากการค้นพบนี้ช่วยให้สามารถยืนยันได้ว่า ทฤษฎีเกี่ยวข้องกับผลกระทบของภูเขาไฟระเบิด กับลูกอุกกาบาตพุ่งชนโลก เป็นทฤษฎีที่ถูกต้องทั้งสองอย่าง ในตอนที่ดูตันเป็นนักศึกษาปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยมิชิแกน เธอได้พยายามใช้ฟอสซิลเปลือกหอยจากเกาะเซมัว เพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศโลกในยุคโบราณ เทคนิคที่เธอใช้วัดระดับออกซิเจนในโมเลกุลของฟอสซิล แต่ตัวเลขที่เธอได้จากการศึกษาต้องใช้ระดับอุณหภูมิและปริมาณเกลือที่ผสมในน้ำที่เป็นส่วนหนึ่งในเปลือกหอยเป็นตัววัด จึงยากต่อการสรุปผลออกมาในตอนนั้น ทำให้ฟอสซิลเปลือกหอยของเธอถูกเก็บเข้าตู้ จนกระทั่งปัจจุบัน พีเตอร์สัน สามารถคิดค้นเทคนิคใหม่ขึ้นมาได้ โดยใช้เทคนิคใหม่นี้ช่วยวิเคราะห์ชนิดโมเลกุลของคาร์บอนในเปลือกหอย ซึ่งขึ้นอยู่กับระดับอุณหภูมิของน้ำ ในช่วงที่ชั้นของเปลือกหอยบางชั้นถูกสร้างขึ้น ดังนั้นจึงเป็นครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาระดับอุณหภูมิในช่วงที่ไดโนเสาร์ใกล้สาบสูญจากโลก และนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าจากหลักฐานเกี่ยวกับอุณหภูมิที่ได้ชี้ว่า โลกร้อนขึ้นถึงสองเท่าในตอนนั้น เรียกได้ว่าเป็นภาวะโลกร้อนในยุคโบราณ พีเตอร์สันอธิบายว่าหลักฐานชี้ระดับอุณหภูมิของโลกเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วงเวลาภูเขาไฟเดคแคนแทปส์ในอินเดียระเบิด และเมื่อลูกอุกกาบาตพุ่งเข้าชนโลก ระดับอุณหภูมิของโลกก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้ง ถือเป็นเหตุการณ์ผีซ้ำด้ำพลอย และหลังจากไดโนเสาร์เจอกับสภาพฝนกรด ฝุ่นผงอันตรายจากภูเขาไฟระเบิด มันยังต้องประสบกับสภาวะอากาศที่ร้อนขึ้นเท่าตัวหลังลูกอุกกาบาตพุ่งชนโลกซ้ำเติมรอบสอง แอนเดรีย ดูตัน ผู้เชี่ยวชาญแห่งมหาวิทยาลัยฟลอริดาอธิบายว่า พืชและสัตว์เคยประสบกับสภาวะที่อุณหภูมิร้อนขึ้นมาก่อนหน้านี้ในช่วงภูเขาไฟระเบิด แต่หลังจากถูกอุกกาบาตพุ่งเข้าชนโลกอีกครั้ง อุณหภูมิของโลกก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนพืชและสัตว์ปรับตัวไม่ทัน ดูตันกล่าวย้ำว่า ทีมวิจัยไม่ได้ชี้ว่าอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นต้นเหตุหลักที่ทำให้พืชและสัตว์ในยุคนั้นล้มตาย แต่มีส่วนให้สถานการณ์เลวร้ายลงยิ่งขึ้น และอาจมีส่วนทำให้เกิดการสาบสูญของไดโนเสาร์ อย่างไรก็ดี พีเตอร์สัน สมาชิกทีมวิจัยชี้ว่า เราควรใส่ใจกับผลการศึกษาของทีมงานครั้งนี้ ซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร Nature Communication เพราะเป็นผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะอากาศโลกอย่างรวดเร็วในยุคครีเทเชียส มีความคล้ายคลึงกันอย่างมากกับผลกระทบที่เกิดกับสภาวะโลกร้อนที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ เธอกล่าวว่าเหตุภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ที่ตามมาด้วยลูกอุกกาบาตพุ่งชนโลกมีผลกระทบรุนแรงต่อสภาวะแวดล้อมในยุคครีเทเชียส เช่นเดียวกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศโลกที่มีผลต่อสิ่งแวดล้อมในยุคปัจจุบัน ซึ่งเราก็ได้เห็นการสาบสูญของสัตว์บางชนิดไปแล้ว และยังมีผลกระทบต่อสภาวะแวดล้อมอย่างมาก ขณะที่โลกของเราในปัจจุบันกำลังเผชิญกับสภาวะอากาศร้อน อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งภาวะเรือนกระจกเช่นเดียวกับยุคครีเทเชียสของไดโนเสาร์ รวมทั้งได้เกิดไฟป่าเผาผลาญพื้นป่าสำคัญหลายแห่งของโลกอย่างออสเตรเลียและป่าอเมซอน จนทำให้สัตว์ป่าล้มตายสูญพันธุ์เป็นจำนวนมาก อีกทั้งภูเขาไฟขนาดใหญ่หลายลูกในหลายๆประเทศก็ปะทุขึ้นมาอย่างน่ากลัว มีแผ่นดินไหวบ่อยครั้งขึ้น คล้ายกับเหตุการณ์ภูเขาไฟเดคแคนแทปส์ที่ระเบิดในยุคครีเทเชียส จนทำให้เกิดภาวะโลกร้อน อุณหภูมิสูงขึ้นถึงสองเท่า และหากมีอุกกาบาตพุ่งชนโลกตามมาเหมือนกับยุคไดโนเสาร์ ก็จะเป็นการย้อนรอยการสูญพันธุ์ครั้งที่หก ในประวัติศาสตร์โลกที่เกิดขึ้นในยุคสมัยของเราโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ